สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับงานรีวิวเสื้อทีมนะคะสำหรับวันนี้เป็นเสื้อทีมมาจากทีม From the World นะคะ เป็นลูกค้าที่มาสั่งงานเสื้อที่หน้าร้านเลยขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งประมาณ 11 โมงเช้าวันอาทิตย์เนี่ยแหละค่ะวันอาทิตย์เดี๋ยวลูกค้าก็จะมารับเสื้อ อันนี้เดี๋ยวเราอัดคลิปเสร็จลูกค้าก็มาเลย
ใช่
มาเลยแล้วก็สั่งงานด่วนนะคะ ก็สั่งเมื่อวานก่อนนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มารับงานเสื้อเลยสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นงานเสื้อโทนสีสวยนะคะ เป็นแดงดำแล้วก็เหลืองดำนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานสกรีนกันใกล้ๆนะคะ งานเสื้อนะคะจะเป็นงานสกรีน งานสกรีนที่ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าต้องการสกรีนชื่อทีมว่าอะไร เบอร์นักเตะเบอร์อะไร แล้วก็เลือกไซส์เสื้อได้ปกติเลยค่ะ แล้วก็สีสกรีนนะคะ อย่างสำหรับวันนี้นะคะ สีเสื้อของนักเตะนะคะ จะเป็นแดงดำแล้วก็ของผู้รักษาประตูจะเป็นเหลืองดำนะคะ ก็จะต่างกันนิดนึงเรื่องสีเลือกได้ค่ะ แล้วก็สีสกรีนนะคะ ด้านหลังของตัวเสื้อสีแดงค่ะ จะเป็นสีเหลืองก็เลยเด่นมากเลย สีเหลืองตัดกับสีแดงอยู่แล้วนะคะ งานเสื้อ เดี๋ยวให้ดูงานเสื้อแบบเต็มๆนะคะ อันนี้คือลายเสื้อตัวเสื้อที่เป็นสีเสื้อสีแดงนะคะ ก็จะมีริ้วมีลวดลายกราฟิกบนเสื้อนะคะ สวยอยู่แล้วค่ะ ลายเสื้อนะคะ ลูกค้าต้องการให้สกรีนก็สั่งสกรีนได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังที่เป็นตัวเสื้อของสีเหลืองนะคะ สีเหลืองก็ด้านหลังจะเป็นสีดำนะคะ เสื้อเหลืองดำด้านหลังเป็นสีดำนะคะ แล้วก็สกรีนตัวหนังสือเป็นสีเหลือง เดี๋ยวให้แอดมินนะคะ หมุนตัวเสื้อนิดนึงจะได้เห็นว่าด้านหน้าของตัวเสื้อเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือด้านหน้าตัวเสื้อนะคะ จะเป็นแดงดำแล้วก็เหลืองดำสวยนะคะ สีสวยเลย อยู่ที่ลูกค้าชอบนะคะ ว่าชอบแบบไหนก็สามารถสั่งงานเสื้อได้นะคะรวมไปถึงงานสกรีนเช่นกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่สั่งงานเสื้อเข้ามานะคะ จากทีม From the World นะคะ แล้วก็เป็นงานสกรีนด้วย งานสกรีนนะคะ จะดีกว่างานพิมพ์ลายนิดนึงก็คือเรื่องของเวลาสำหรับลูกค้าที่ต้อง
ดู
การ
งานด่วนครับ
<laughs> งานด่วนที่แบบ 2-3 วันเอาเสื้อเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็สั่งมาได้ค่ะ สนามศุภยินดีให้บริการมากๆนะคะ ก็จัดให้ได้ค่ะสีจริงจะแดงสดแล้วก็เหลืองสดประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้ที่กล้องอาจจะดูจืดๆไปนิดนึง อาจจะเป็นที่สีกล้องแต่สีจริงก็คือแดงสดเลย แล้วก็สำหรับใครที่ชอบงานออกแบบลายเสื้อเองใส่สปอนเซอร์แบบเต็มตัวจริงๆ ก็สั่งเป็นงานเสื้อพิมพ์ลายได้นะคะ เหมือนกับ background ด้านหลังในร้านของเราที่เห็นตอนนี้นะคะ ทั้งหมดจะเป็นเสื้อพิมพ์ลายทั้งหมดเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ชอบแบบไหนก็สามารถสั่งได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากเสื้อฝากชุดกีฬางานสกรีนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ